สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน P Motorbike เช่นเคยอีกแล้วครับ วันนี้ผมนำสุดยอดนะครับสี่สูบเรียงนะครับขวัญใจนะครับ ต้องบอกว่าขี่ได้ทั้งวัยรุ่นนะครับ ผู้ใหญ่ ขี่ได้หมดนะครับเพราะรถเนี่ยครับเป็นทรง naked กึ่งคาเฟ่ครับและยังมีแฝงความเป็นสปอร์ตนะครับนั่นก็คือมาพร้อมกับ4สูบเรียง 650 cc นะครับนั่นก็คือ Honda CB 650R ครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2019 นะครับและที่สำคัญนะครับมากับเลขไมล์เพียง 2,000 กว่าโลนะครับจะสวยจะสดจริงหรือเปล่านะครับ มาติดตามรับชมกันได้เลยครับคันนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าใหม่มากถ้าใหม่กว่านี้นะครับคงต้องซื้อรถป้ายแดงแล้วนะครับเพราะรถสภาพคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 2,200 กว่าโลแท้ๆนะครับรถมือเดียวกุญแจ 2 ดอก bookservice ครบนะครับเจ้าของมือเดียวคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าถ้าใครพลาดนะครับผมเสียดายแทนเลยเพราะถ้าใหม่กว่านี้ต้องรถป้ายแดงครับรายละเอียดนะครับในส่วนของแกนโช้คนะครับในส่วนของจานเบรกและยางนะครับอยู่แน่นอยู่เต็มนะครับมีกาดหม้อน้ำมาให้นะครับของ H2C นะครับ H2C เป็นแบรนด์ของแต่งของ Honda นะครับไฟหน้าเป็น LED ทรงกลมนะครับทรงรถเหมือนกึ่งคาเฟ่นะครับท่อมาแบบ Full System เลยนะครับคอเป็นสีไดไทเทเนียมนะครับ ในส่วนของเครื่องนะครับสวยใสนะครับไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับริ้วรอยยังน้อยเลยครับที่เป็นละอองนี่เป็นแค่ฝุ่นเล็กน้อยนะฮะ ในส่วนของหม้อน้ำนะครับไม่มีบุบไม่มีบี้นะครับรถใช้น้อยมากๆนะครับมันในส่วนของชุดสีนะครับแทบไร้ริ้วรอยนะครับในส่วนของถังน้ำมันนะครับเงางามเป็นกระจกเลยนะครับในส่วนของท่อนะครับเป็นแบรนด์ของ2พี่น้องครับ Two Brothers แท้นะฮะย้ำนะครับ Two Brothers แท้ครับ สวยๆใสๆเสียงดุดันเร้าใจนะครับมาดูในส่วนของยางนะครับยังแน่นยังเต็มอยู่นะครับยางเดิมติดรถโรงงานนะครับ ต้องบอกว่าบ่งบอกถึงความเป็น 2,000 โลแท้ๆแน่นอนครับในส่วนของท้ายสั้นนะครับก็จะเป็นท้ายสั้นแบบสามารถกางออกได้นะฮะ นะครับสามารถพับได้นะฮะ นี่ไฟเลี้ยวมีมาให้ครบนะครับมาดูเลขไมล์ครับอ้อมีกันถังมาให้นะครับกันถังของแบรนด์แมสซิโมนะครับกันริ้วรอยนะครับกัน หัวเข็มขัดได้อย่างดีเยี่ยมนะครับดูในส่วนของเลขไมล์กันครับ เลขไมล์คันนี้ครับ 2,276 กิโลนะครับยืนยันว่าไมล์แท้แน่นอน 1,000,000% นะฮะตัวอักษรนะครับไม่ด่างไม่หายนะฮะอยู่ครบเลยครับคันนี้ มาดูในส่วนของฝาถังน้ำมันนะครับเปิดได้ครบสมบูรณ์นะครับ สวยๆใสๆแบบนี้นะฮะพลาดหายากนะครับผมบอกเลยผมเปิดราคาไม่แพงแน่นอนนะครับ ใครหารถออกทริปหรือหารถใช้งานนะครับอย่าพลาด ครับมาฟังเสียงเครื่องกันบ้างครับ ทีเดียวติดนะฮะเดินเบานิ่งๆนะครับเสียงเร้าๆดุดันสไตล์สี่สูบ ครับยิ่งได้ท่อแท้นี่ผมบอกเลยอัตราเร่งดีมาก ฟังสักหน่อยฮะ มาดูรอบหน่อยครับรอบอย่างไวเลยครับ เดี๋ยวเข้ามาดูรอบสักนิดนึงฮะ ดูรอบนะฮะรอบบิดติดมือแน่นๆเลยครับ นี่ฮะ ครับเดี๋ยวผมพาไปดู feeling ในการขับขี่ ต้องบอกว่าเป็นรถสี่สูบที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับขี่ง่ายกระทัดรัดนะครับไม่ว่าจะออกทริปหรือใช้งานในเมืองนี่ผมบอกเลยว่าครบจบคันเดียวนะครับแล้วถ้าบอกใครชอบเสียงหวานๆสไตล์แบบคาเฟ่นิดๆนะฮะพลาดไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันสักนิดหนึ่ง มาครับเรามาดูกันนะครับเอาแบบคลิปเดียวนะครับตัดสินใจได้เลยไม่ต้องเสียเวลานะครับผมบอกเลยว่ารถที่ผมส่งออกไปจากร้านผมนะครับการันตีเลยว่าซื้อแบบนี้ไม่ได้ต้องซื้อรถป้ายแดงนะฮะมาดูครับในส่วนของด้านซ้ายกันบ้างนะครับนี่ครับดูแกนโช้คดูซีลโช้คนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับแกนใสๆแบบนี้นะฮะจานเบรกเต็มๆแน่นๆแบบนี้นะครับยืนยันการันตีไมล์แท้ 100% นะครับสติกเกอร์โครงนะครับสติกเกอร์มอก็อยู่ครบนะครับสมบูรณ์แบบ perfect 100% เลยกันดีกว่านะครับคันนี้มาดูในส่วนของถังน้ำมันนะฮะแล้วก็ในของแผงเครื่องด้านซ้ายด้านขวานะครับเซ็นเซอร์พักเท้านะครับอยู่ครบโครงสวยใสแบบนี้นะครับมาดูครับโซ่ก็เต็มนะครับโซ่เก่าเนี่ยคือรถจอดนานจัดนะครับไม่ค่อยได้ใช้โซ่มีสนิมบ้างข้อแบบเริ่มฝืดๆจะตายผมเบิกให้ใหม่เลยครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยฮะ รถใหม่ๆแบบนี้นะครับถ้าใครหาอยู่อย่าช้าอย่าพลาดนะครับผมขออนุญาตเปิดราคากันเลยดีกว่าครับราคาคันนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาเพียง 179,000 บาทย้ำนะครับ 179,000 บาทราคาเงินสดเพียงเท่านี้เท่านั้นนะฮะจัดไฟแนนซ์สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ